เดี๋ยวเราแก้วน้ำเดี๋ยวเอา ฮะ เอาก็แก้วน้ำมันมีซอนเนี่ย เอาไว้ใส่น้ำกิน
ไม่อุ้มไม่อุ้มจะไปไหนลูก นู่นไงพ่ออยู่นู่นพ่ออยู่นู่นกลัวอะไรล่ะ
มันจะมีร้านของชำ ตอนนั้นอ่ะตรงนู้นปะตรงนู้น ก็ที่เราไปเข้าตอนนั้นอยู่ร้านอะไรร้านของชำ เอาป๊อปไปด้วยเด้อ
ทำไมอ่ะพี่ เปลี่ยนเสื้อผ้า อ๋อคิดว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนในรถก็ได้
ที่เป็นร้านของชำอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่แม่พาหนูไปเที่ยวตอนนั้นน่ะ จ่ายมา หาดแสงจันทร์
เตรียมเตรียมลำโพงพร้อมอ่ะช่วยพ่อเออปื๊บชอบลำโพงอ่ะลูก
วางเลย
ปื๊บชอบลำโพงอ่ะลูก
เพราะมันม่วน ม่วนเขา
พี่จะไปเปิดรัง
เออ เอาแล้วเนาะแล้วก็มันม่วนก็
<laughs>
ไอ้แอมมอมแอมมอมแอมมอมแอม
เริ่มจะเอาเหรอลูก ถามป้าเลยป้าจะขายเท่าไหร่ป้าหนูอยากได้ป้า
ไป น้องปื้มมันชอบลำโพง
ฮัลโหล
ไม่ได้ลูกไม่กวนพี่เขา <laughs> ไม่กวนพี่เขาเลย
ก็ซื้อเลย เอาเตาเอาเตาหรือเอาซื้อพี่จิ๊บ เตาผืนละสามสิบซื้อผืนละร้อยสามสิบ
ไม่ไปถนนใหญ่รถเยอะแยะไปไปเที่ยวทะเลหน่อย โอ้ยล้ม เที่ยวทะเลกันครับ มีขี้หมาด้วย มีขี้หมาด้วย